ตอนนี้เรายังอิ่มอยู่อะ เราก็อยากจะกิน เมื่อกี้เห็นยอด donate มันเปลี่ยนเราถึงรู้หรอกว่ามีคน donate เข้ามา ใครจะไปรู้เรา แอบขโมยขนมซาร่า จะมาขโมยขนมเขาเหรอสวัสดีค่ะคุณชิโร่ยินดีต้อนรับนะคะ นี่ให้มันเสียงดังๆไปเลย เพราะว่า ใครที่หิวแล้วจะกระซิบทำไม <laughs> ทำไมเรากระซิบไม่ได้หรอ <laughs> คุณคุกคลิกสวัสดีค่ะ เราอยากให้ทุกคนกระซิบไง เสียงซ่ามันช่างเร้าใจ เทโค้กใส่แก้วยั่วทุกคน นี่แน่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  คน นี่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  อร่อยมาก